ลักมานอนทับตอนไหนครับ ตอนไหนครับ มักคักบ่ครับ บู๊ย แมวตัวนี้อาจจะให้โชคนะครับ เพราะว่าเพิ่นป่วยเซาใหม่ครับนี่ ท่านอาจจะให้โชคครับ เพราะว่าเพิ่นป่วยเซาใหม่เนาะครับเนาะ ลักมานอนทับตอนไหนบู๊นี่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ มาทับเลขที่ผมฝันครับ แนวทางที่ผมฝันครับ เบิ่งครับ ท่านอาจจะให้โชคครับ เพราะว่าท่านป่วยเซาใหม่ ไข้เซาใหม่ล่ะครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาคักๆ เด้อครับ บาดนี้ครับผม ชื่อว่าจ่อยครับ ไอ้จ่อย ไอ้จ่อยนะครับเนาะ เพิ่นป่วยเซาใหม่ ไข้เซาใหม่ เพิ่นมานอนทับแนวทางให้อยู่นี่ครับผม เบิ่งนะครับเด้อ แนวทางวันที่ 1 อาจจะถ่ายบ่ตรงเนาะครับ ย้านเพิ่นลุกครับ เฮาตีทะเบียนเบิ่งเอาครับ ผมอาจจะถ่ายบ่ตรงจักหน่อยครับ เพราะว่าย้านเพิ่นลุกเนี่ยครับ นี่นะครับ แมวตัวนี้ยังป่วยอยู่ครับ ไข้เซาใหม่ครับ รักษาอย่างดีครับ รักษาตามพื้นบ้านครับ เอาหว่านเอายาให้กินครับ แล้วหายครับ